ก็ วันนี้ก็หวัดดีเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาทำเบรกนะครับ มาเชื่อมงานนะครับ มาเอางานมาเชื่อมเหมือนเดิมนะครับ งานเบรกตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นคลิก150นะครับ แต่ว่า คลิก150แต่ว่าใช้ ล้อ PCX นะครับ2020นะครับ แล้วก็ ใช้ปั๊มเป็นของผมเองนะครับ ของผมทุกอย่างนะครับ ในราคา 4,500 นะครับ ในราคา 4,500 ของผมก็จะได้ปั๊มนะครับ ได้สายได้จานนะครับ สายโมลินนะครับ สายธรรมดา ปั๊มธรรมดานะครับ แล้วก็ปั๊มนิชินนะครับ แล้วก็ เป็นปั๊มด้านบนของผมก็เป็น ปั๊ม ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็อยู่ในราคาที่ 4,500 นะครับ ที่ใส่ได้พอดีนะครับผม แล้วก็ มันจะไม่สูงเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ตัดออกนะครับ นี่ถ่ายจะย้อนแสงนิดนึงด้านนอกมันเป็นถนนเอกชัยนะครับผม นะครับคันนี้ก็ด้านหน้า ก็เป็นปั๊มสีแดงอยู่แล้วนะครับ ก็เลย เขาก็เลยอยากได้เป็นปั๊มสีแดงนะครับ ผมก็เลยจัดสีแดงให้นะครับ สีแดงนี่จะใส่ทั้ง ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ล้อก็เป็นสีทองนะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้ประกอบอะไรเลยนะครับ แล้วก็รีบ มาเชื่อมงานก่อนนะครับ จานของผมนี่ไม่มีสนิมนะครับผม วันนี้เจาะค่อนข้างกลมนะครับ พี่น้องค่อนข้างกลมจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะว่ากลมขนาดไหนนะครับ แค่ตาเปล่านะ ยังมองว่ามันกลมเลยนะครับ กลมนะครับผมมองว่ากลมนะครับ นี่ครับก็ถือว่าเจาะ ได้ดีมากนะไม่โยนนะครับ ไม่โยนขึ้นโยนลงเท่าไหร่นะครับ นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะครับว่า มันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ อันนี้ก็พาดไว้ตรงนั้นก่อนนะครับ ในคลิก150นะครับ ปรับแต่งนะครับอันนี้เป็นรถ ที่เขา ขับแก๊ปนะครับผม ขับแก๊ป มาจากแถว ปิ่นเกล้านะครับ มาจากแถวปิ่นเกล้านะครับ วิ่งมาถึง แถวบางบอน มาหาผมนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ เชื่อใจผมนะครับ เชื่อฝีมือของผมที่ผมทำให้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่พี่เขากำลัง เชื่อมงานอยู่นะครับ สุดยอดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอนะครับผม อันนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือ ไม่ได้ขัดนะครับผมเชื่อมแล้วไม่ได้ขัดนะครับเชื่อมรอบเลยนะครับผม แล้วก็ปั๊มจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับผมแล้วก็ สายนี่มันจะต้อง ข้อต่อสายมันต้องโค้งแบบนี้นะครับแต่ว่า ไม่ให้มันเบียดจานแล้วก็เบียดท่อก็พอนะครับ เดี๋ยวพร้อมดูรอยแผลนะครับ ที่เขาเชื่อมนะครับ เรามาดูกัน นี่ครับรอยแผล อันนี้ไม่ได้ขัดเลยนะครับเชื่อมสวยงามมากนะครับเชื่อมด้านนี้แล้วก็ เชื่อมด้านในนะครับเสริมความหนา นะครับผมอันนี้หนาแข็งแรงไม่หักแน่นอนนะครับ เพราะว่าทำมาหลายคันแล้วนะครับแบบนี้ ไม่เคยมีปัญหานะครับสำหรับงานเชื่อมไฟฟ้านะครับผม ครับถ้าหากใครสนใจงานแบบนี้นะครับงานเชื่อมแบบนี้ แล้วก็งานเบรกแบบที่ผมมีอยู่นะครับในราคา ชุดละ 4,500 นะครับไม่ว่า pcx หรือว่าคลิก150นะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์ของผมก็ประมาณนี้นะครับ 4,500 แต่ว่าถ้าเป็นของแท้ก็ต้องซื้อมาเองนะครับแล้วก็ค่าแรงก็คิดต่างหากนะครับผม ค่าแรงค่าติดตั้งผมคิดต่างหากนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ รายการที่พี่ซื้อมานะครับผมอาจจะแพงเกิน 4,500 แน่นอนนะครับถ้าหากซื้อของมาเองนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่ซื้ออะไรมาเลยก็ได้ 4,500 ก็ได้ครบชุดนะครับ อันนี้สายก็เป็นสายของโมลินนะครับผมโมลินยาว 93 นิ้วนะครับแล้วก็ ปั๊มนิชินทั่วไปนะครับเป็นของทั่วไปนะครับแล้วก็ ไอจานก็เป็นของทั่วไปเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ปั๊มบนก็เป็นของทั่วไปเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมประกอบแล้วกลับไปบ้านก่อนนะครับผม นี่นะครับเวลาประกอบท่อออกมาก็จะเป็น รูปทรงแบบนี้นะครับผม จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้เลยนะครับผม ซ่อมแซมง่ายนะครับเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็ถอดน็อตตัวล่าง นะครับผมแค่2ตัวนะครับ ถอดน็อตตัวล่างแค่2ตัวนะครับแล้วก็ เอามาเปลี่ยนผ้าเบรกทำอะไรได้เลยนะครับ ง่ายต่อการ อะไรนะ service นะครับผม service โอเคนะครับงั้นผมกลับแล้วนะครับกลับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับมาเก็บงานนะครับเก็บอุปกรณ์ให้มันเรียบร้อยนะครับมาดูด้านบนกันบ้างนะครับด้านบนที่เป็นปั๊มของผมเองนะครับ ชุดของผมเองเลยนะครับ พี่เขาถือแต่ตังมาก็พอนะครับแล้วก็ รอจ่ายนี่ครับ ก็แต่งให้ ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ดูชัดอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่เลยความห่างหน่อยนึงนะครับข้างละหน่อย มาดูโดยรอบนะครับที่เก็บงานนะครับ เก็บงานของผมก็เก็บ เอาสาย หนีบสายเบรกเดิมนะเอามาติดไว้กับรู ยึดปั๊มเบรกนะครับเพื่อที่จะให้สายตรงนี้มัน นิ่งนะครับไม่ให้มันงอมันหักไม่ให้มันดิ้นนะครับผม ช่วงนี้นะครับเดี๋ยว คอมันจะหักได้นะครับผมคอช่วงนี้นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ ให้มันตึงไว้นะครับผมให้มันตึงแบบ ไม่ต้องให้มันไปซ้ายไปขวาได้นะครับเดี๋ยวมันจะ มาเบียดท่อแล้วก็มาเบียดจานนะครับผม ตรงนี้ก็ล็อก อีกชั้นหนึ่งแล้วก็ล็อกตรงสายหม้อน้ำอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ หลบลวดด้านในนะครับ นี่หลบลวดด้านในตรงโค้งนี่ครับ ให้เห็นใช่ไหม เห็นไหมครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับโดยรวมนะครับ ล้อก็ลื่นครับ ลื่นมากๆนะครับผม ล้อลื่นมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิก150คันนี้ครับ รอนะครับรอเลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปแล้วครับผม